สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงลองเล่นเย้
เย
วันนี้นะครั้บมีแขกรับเชิญตามเคยนะครับสำหรับช่วงลองเล่นของเรานะครับกับคนแรก
โนครับจากช่องโนละออครับ
อ่าเอาเพิ่งรู้ว่ามีช่องโน้นออกวันนี้
มี TikTok ไง
ไม่เห็นบอกพี่เลยอ๋ออยู่ใน TikTok
พี่ก็ตามผมอยู่
อ๋อ
เอ้ย
และ
ทรัพย์สินครับ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
โอเคครับเย้ อ่ะวันนี้นะครับเรามากับของเล่นนะครับที่มีชื่อว่า Super สิบ ในซีรีส์ที่มีชื่อย่อยอีกว่า Mix and Change เย้อ่ะและ
Change
สอง ตัวละครฮะซึ่ง สอง ตัวละครเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าของเล่นของ Super สิบ เนี่ยจริงๆเนี่ยเขามีแบบอื่นด้วยนะครับอันนี้เป็นแบบซีรีส์ Mix and Change อย่างที่บอกแต่ว่าจริงๆเขามีซีรีส์ที่มันมีลูกเล่นที่ต่างกันนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่แมนจะเอาซีรีส์อื่นๆมารีวิวให้ดูนะตอนนี้เราดูแบบ Mix and Change ไปก่อนเรามาลองเล่นอันนี้คือลองเล่นนะครับไม่ใช่การรีวิวเราจะมาคลำมาถูกมาผิดไปพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมนะครับอ่ะตัวนี้ก่อนเรามาดูตัวเล็กก่อนดีกว่าตัวนี้นะครับ Tyrannus ครับนี่นะฮะอ่าด้านหลังจะเห็นนะครับว่าเขาเปลี่ยนโหมดได้เป็น Beast Mode ก็คือเป็นตัว T-Rex เลยนะครับผมแล้วก็ Warrior Mode นะครับเป็นโหมดนักรบนั่นเองนะครับตัวนี้ Dragoness นะนะครับผมอ่าตัวนี้คือจะเปลี่ยนได้ถึง สาม โหมดเลยทีเดียวเชียวนะครับมีโหมด Warrior Mode นะครับโหมด Beast Mode และก็
Integration Mode
อ่า Integration Mode นะครับผมเป็น สาม โหมดเป็นโหมดเป็นหุ่นนักรบเหมือนกันแล้วก็เป็นมังกรแยกตัวและมังกรรวมร่าง สอง ตัวด้วยกันอ่าย้ำอีกทีนี้คือช่วงลองเล่นนะครับไม่ใช่รีวิวเป็นช่วงใหม่ที่ เกิดขึ้นเพราะว่าเพราะพี่แมนไม่มีเวลาที่จะเอาของเล่นมาลองเล่นก่อนที่จะรีวิวนะครับก็เลยมาลองไปพร้อมกันมาผิดถูกมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อ่า อุ้ยมีกล่องลับด้วยน้องโน้ต
มีคู่มือไหม อุ้ย
น้องทรัพย์สินเฮ้ย มีกล่องแห่งความลับ
เฮ้ย
และคู่มือออกมาแล้ว
คู่มือคู่มือ
อืม
อ่า
นี่คือกล่องปริศนาและเดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องปริศนานั้นจะมีอะไรนะครับ อ่า
อ่า
เปิดเลยเปิดเลยอ่า
อะไรอ่ะ
ไม่มี
โอ้
มันไม่
โห
มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรหรอ
อ่ะมันคือไว้เอาไว้ใส่พวกจอย
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
เวลาเราเล่นแล้วประกอบอะไรอย่างนี้
เขาให้เก็บเฉพาะชิ้นส่วนที่ไม่ใช้
อ๋
อ่
เพราะว่า
อ
ตัวตัวจากไอตัว
า
อ๋อ บางตัวมันเป็นอ่า
Mix Change เนี่ย มันสามารถประกอบกับ Mix Change ตัวอื่นได้
อ๋อ
อืม
โอเค
เพราะงั้นมันจะมีชิ้นส่วนที่เหลือรอดจากการที่สมมุติว่าแขนออกไปแขนสีแดงมันจะไม่
อ่าแล้วมัน
มันจะต้องทิ้งไว้ เพราะงั้นเราเก็บไว้ในกล่องไว้
อ๋อ กันหายนั่นเอง
กันหาย
นี่เราจะประกอบกันแบบไม่ดูคู่มือใช่ไหมหรืออยากจะดู
จะดูไหม
เอาเอามานี่ เอามานี่
อ่ะ
โอ้โห
<laughs>
ป๊าบอ่ะเดี๋ยวพี่กับพี่ลองประกอบกันนะว่าถูกผิด อ่ามันไม่ยากยากหรอก มันส่วนนี้กันอยู่แหละป๊าบป๊าบใช่ไหมขา อ๋อนี่ไว้ต้องต้องต้องยกขึ้นมา โอ้ยอ่าแต่จุดขยับมันเยอะอยู่นะใช่
อ่า
เป็นโล่
เป็นโล่อ๋อเป็นโล่แล้วก็ถือดาบ
อ่
นี
ใช่
าเป็น
่
เฮ้ย
โลเป็นโลเป็นโลคล้ายๆทีมภาคอะไรสักอย่างอะเป็นโลเป็นโลอะไรเงี้ย
เป็นโล่
มันต้องถูกแล้วแหละ
ถูกแล้ว
อันนี้แค่นี้ถ้าผิดก็แย่แล้ว
เออ <laughs> เดี๋ยวให้น้องโน้ตลองกลายเป็น
ได้ครับ
Tyrannosaurus
ได้เลย
ลืมไปก่อนเราจะเป็น Tyrannosaurus เราต้องให้เห็นจุดขยับก่อน
อ่า
ว่าในร่างหุ่นเนี่ยทำอะไรได้บ้างอ่ะน้องโน้ตขยับโชว์
ได้ฮะ นี่มันก็ หมุนตรงหัวได้แต่มันจะหมุนไม่ไม่ค่อยสุด
อืม
ไม่ใช่แขนแล้วพี่
อ่า
ใช่เออหัวไหล่สักอย่าง
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่
แล้วมือก็หมุนอย่างนี้ได้ฮะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ตรงข้อพับได้ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยกดัมเบลยกดัมเบล
เขาเรียกว่าแน่นๆแข็งแรงแน่นอน
อืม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 
แล้วขาก็ขยับได้อย่างนี้เลย
อืมเตะได้
เตะได้
งอเข่าได้
แต่อาจจะไม่ค่อยได้ full action ขนาดนั้นเพราะมันจะติดข้อตรงข้อต่อแต่ว่า
อ่าอ่า อ่า
เรียกว่าขยับแค่นี้ก็ถือว่า
อ่า
ดีแล้วมาก
ไอผมว่าผมว่าอันนี้น่าจะได้ด้วยนี่นี่
ข้อเท้าหมุนได้ไหมนะข้อเท้า
ๆเฮ้ยปากขยับได้
นี่เออ
เออ
ด้วย
ว่ะ
เฮ้ย เป็นแบบ
อ่าอ่าปากปากปากมันจะมีปุ่มอยู่ข้างๆสีทอง
นี่นี่นี่
อ่าให้ให้เห็นให้กล้องเห็นให้กล้องเห็น
ปุ่มอยู่อย่างงี้ปุ่มอยู่อย่างงี้ แต่ว่าอ่าทำไมเออเดี๋ยวกดได้เดี๋ยวกดไม่ได้นี่
อ๋อ
อ่าน่าจะประมาณนี้อ่าในน้องโน้ตเป็น
ได้เลยครับ
ไทแรนโนซอรัส
T-Rex กันหน่อย
เอาล่ะหัวมันถอดได้ใช่ไหม
คิดว่าได้ครับ
อ่า
อ่า
ดูคู่มือละอย่างนี้ก่อน มั่นใจว่าต้องถอดทุกอย่างออกมาก่อน
อืม
อืม
บอง
อันนี้หมุนอย่างนี้ คิดว่าใช่นะ
ติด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 
ตึ๊ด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 แล้วก็เอาขาลงอ่า ดึงจอยตรงนี้
อ่า
อ่าใช่ปะวะ
อ๋อ
อ้า
เอ้ย
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งนี่มันมีมันมีมืออยู่แล้ว
เข้าท่าเข้าท่า อ่า
อ่า
นี่คือหางใช่ไหม
ใช่ใช่คิด
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ว่าใช่ มันน่าจะประกอบกันได้นะสองอันเนี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ดูทรงแล้วเห็นไหม
โอ้โห
ใช่ไหม
ไอ้นี่เลยพี่
ดูโพยก่อนดูโพยก่อน
เออเออดูดู
ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยพี่โน้ต
อืม
โอเค โอเคโอเคโอเค
แล้วพี่ต้องย่อเข่าแล้ว
มันอย่างนี้ปะวะ
เออ
อ่า
เอาหางก่อนเอาหางก่อน เออมันมีรูอยู่เออนั่นแหละแล้วก็อีกอันนึงก็
นั่นแหละ
ไม่ประกบกันก่อนแล้วค่อยไอ้นี่เลยอ๋อต้องประกบกันนี่อ๋อ
ประกอบ ประกบเลย ใช่มันต้องประกบเข้ารูเปล่า
อ้าวถูกไหมวะทำไมมันดูแปลก
อ่า
มันต้องเตี้ยกว่านี้พี่มันต้องเตี้ยกว่านี้
น่าจะถูกนะ
ต้องเตี้ยกว่านี้
อ๋อขาขาขอโทษขอโทษน้องโน้ตมันจะ
ๆอะไรพี่อะไรพี่
ขาตรงเนี้ยมันจะต้องใช่ไหมไอเนี้ยมันต้องอยู่ขึ้นสูง ที่ว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาด
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เออขามัน
อ๋อ
อ๋อหรือขาตรงนี้มันต้องพับหรือเปล่า
ไม่ไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเรากลับเราทำกลับด้านเราทำกลับด้านอ๋ออ๋อ
อ่าเราผิดตั้งแต่ตรงนั้นก็แล้ว
นี่ต้องลงอย่างนี้
อืม
อืม
เออก็ว่า
มันกลับด้านมันกลับด้านทุกคน
อ่า
อ่าอย่างนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยเดานะ ว่าถอดเลยหรือเปล่าวะเดามั่วตัว
มัน
นี่น่าจะใช่แหละ
ใช่ไหม
อ๋อ
อ่าเออโอ้ใช่เลยพี่
เออเข้าเขากว่าไหม
ใช่ใช่แล้วไอ้ขาวๆนี่คืออะไร
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดจอยดูดีๆเห็นจอยนี้อยู่ข้างหน้าปะวะว่ามันต้องมีต่อจอยหลัง ต้องต่อจอยหลัง
อืม
เออ
เออ นี่ไงตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง มันมีตูดตรงนี้หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
นี่ไง
นี่เอ้
เอ้ย
เฮ้ย
ยอืม
แต่หมัดเนี่ยไม่ใช่แน่นอน ทีมงานตรวจสอบดิครับถูกต้องไหมครับ เนี่ยฮะเรากลายเป็น Beast Mode กันแล้ว
บิช
ถูกไหมครับเนี่ย
เรียกได้ว่า ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเอ้ยตรงไหนผิดตรงไหนผิด
เอ้ยหรือว่าร้อยนะ
เออ
ใช่น่าจะร้อยน่าจะร้อย
เฮ้
เอ
แล้ว
้
ย
ยอ๋อเนี่ยเขากล่องใส่อย่างนี้ไง
อ่าเราจะได้ไม่หาย
เอออ๋อแบบนี้เอง
อ๋อ ดีไซน์มาดี
อืม
อืม อ่ะไปดูอีกตัวหนึ่งซึ่ง ชิ้นส่วนเนี่ยเอามารวมกันได้ด้วย match กันได้เขาถึงชื่อ Mix and Change ยังไงล่ะ
ใหญ่
อ่า
แต่ว่าตัวนี้ได้ถึงสามโหมดเพราะงั้นก็คนละโหมดเลยก็ได้
อ่าเฮ้ยอันนี้ไม่มีกล่องปริศนาอ่ะทรัพย์สินแปลงร่างเป็นหุ่นเลยครับ
อ่า
ลงร่างกันดีกว่าครับ
เอาหมวดไหนก่อนพี่
เอาโหมด
ก็เป็น
Warrior ก่อนแล้วกันวางกันพี่จะเล่นตัวนี้
มันน่ารักมากเลย
ต้อง
มีจุดขยับมันดีนะทำไปเล่นไป
กระโดดได้ มันคือจุดเด่นของซีรีส์นี้ว่าแบบดึงจอยเนี่ย
ด้วย
เรียบร้อยดึงจอย
นั่นแหละฮะด้วยความที่มันเป็นจอย
อืม
แต่ข้อดีของจอยก็คือมันจะแบบใส่ได้อิสระมากๆ
โอ้หาง
สลับนู่นสลับนี่ได้
อ่ะอ่ะเสร็จแล้วฝั่งน้องน้องทรัพย์สิน
เรียบร้อยนะครับ
เป็นไงครับเท่นะฮะเท่นะฮะยากไหมเมื่อกี้
ไม่ค่อยยากครับผม
เพราะว่ามันมันเหมือนทรงมันมาของเขาอยู่แล้ว
มันค่อนข้างจะอ่ามันค่อนข้างล็อกอยู่แล้วครับ
อืม
มันจะไม่เหมือนตัวนู้นที่แบบว่าแต่ก็ตัวนั้นก็ล็อกอยู่เหมือนกัน
อืม นี่ขนาด Mix and Match คืออีกโหมดหนึ่งอ่ะไม่ใช่สิอีกซีรีส์หนึ่งที่มันหนักป๊อแปะตัวจะใหญ่กว่านี้
อืมอืมอืม
อ่า อันนี้ยังไม่ใหญ่มากมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนโหมดกันอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปโหมดไหนก่อนดีฮะทีมงาน
ก่อนก่อนจะเปลี่ยนโหมดนะจริงๆอันเนี้ยเขาบอกว่ามีฟีเจอร์พิเศษ
ที่พี่บอกว่าเหมือนสวิตช์ก็คือตรงนี้แหละแต่ว่า
มันไม่
มันจะไม่มีฐาน
ไม่มีฐาน
มันน่าจะต้องใส่ฐานนะ
ใส่ฐาน
มันเป็นฐานกระดุมหรือเปล่า
ถ่านอยู่ตรงหัว ใช่ถ่านกระดุมอยู่ตรงหัวหัวก็คืออ่าถอดหัวมาแล้วก็ตรงตัวลำตัวมันนะคือที่จะมีที่ใส่ถ่านอยู่
หรือมันต้องแยกออกมา
ต้องแยกออกมา
ต้องแยกออกมา
อ๋อ ก็คือแยก double ก่อน
ใช่
โอ้ อ๋อนี่ไงที่ขั้นทาน ออกมาอยู่ตรงกลางนี่เลย
เอามันเป็น
อืมอ๋อ
ออกได้ไหมต้องออกได้แหละ
ออกได้
<coughs>
อืมนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนอ่า
อืม อ่
อ่าไฟ
นี่นี่
า
มีไฟแล้ว
นี่นี่นี่ทุกคนฮะ
หัวใส่กับหัวใส่
ปั๊บปิด เปิด
อ่า
อ่าอ่าทีนี้เราก็จะมีไฟ หนึ่งสองสามอ้าว
โอ้
เฮ้ยอย่างเท่อย่างเท่อ่ะทีมงานให้เลือกเลยอ่ะเดี๋ยวผมแปลงให้เอาตามที่ทีมงานอยากได้
อ่า Beast Mode
เดี๋ยว
Beast Mode มันต้องแยกเป็นสองตัวถูกไหมครับ
สองตัวมังกรสองตัว
แปลว่าก็ต้องแยกก่อนนะ อืม มันจะต้องเป็นรูปทรงเดียวใช่ไหมใช่ครับมันจะมีปีกแค่ข้างเดียวด้วยเอ่อ เอ่อ คิดเหมือนกันคิดว่ากางได้นะ กางได้กางได้เอ้ยยากแล้วนะยาก ขามันไม่กางออกได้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  ต้องกางได้หมดเออนั่นแหละ โอ้นี่ดีนะใช้ความคิดเยอะกว่าตัวเมื่อกี้ คิดว่าน้องจะนับได้ยังไงเดี๋ยวนี้มันถ่ายมันไม่คิดเยอะแหละเออเดี๋ยวนะข้างหน้าจะต้องมี impostor ในหมู่พวกเราคอยขัดขวางไม่ให้ไฟขยับได้
นี่ไง
นี่แหละ
อ่านี่ไง
อืม
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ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 ไอ้
เอะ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 
เฮ้ยมันติดแค่มันไม่
เอาไม่ติดอ่ะติดข้างเดียวเหรอติดสักประเด็นนี้
เออได้พี่ได้หมดแล้วเว้นเนี่ยไหนก็ต่อหางเนี่ยฮะเนี่ยจริงๆได้หมดแล้วนะเว้น ทุกคน
เฮ้ย
คือนี่มันได้จะครบอยู่แล้วนี่เห็นเหลือแต่เนี่ยเหลือแต่ปีก
ขอน้องดูหน่อยได้ไหม
ได้แต่ว่าพี่พี่รู้ละพี่รู้แล้วอ่า
อ๋อโอเค
มันต้องแบบนี้ เราก็ต้องมามองหารูที่มันต่อได้สิ
อ้
อ้
เอ
าว
า
Mix
อ
ว
and Change
เออ
change
เห็นไหมมันมีรู
โอ
เฮ้ย้
ยติดง่ายจังเลยลูก
เออมันเป็นจอยเป็นเงี้ยแหละพวกที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
จอยจะแบบอ่า
อ่า
เห็นไหมสบายสบายหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะจอยนี้หรือเปล่า
เรียบร้อย จอยนั้นครับพี่อ่า
เออ เมื่อกี้เราอาจจะจอยผิดจอยมันมีหลายจอยทุกคน เอ๊
เอ
เอ
ะไม่น่าใช่
๊ะ
๊
นะหรือว่าเป็นควรจะเป็นจอยเดิมที่เราจิ้มเมื่อกี้มากกว่า
เออนั่นสิพี่
แต่มันอยู่รวมไหมพี่ เหมือนมันอยู่รวม
เออใช่แหละถูกละ
เฮ้ยมันต้องเอาใช่ใช่
เออจอยเนี่ยแหละถูกละ
อืม
ใช่แหละ
เนาะ
อืม
อ่ะทีมงานตรวจสอบสิครับอืมผมเสร็จแล้วครับร่างมังกรแดงครับเดี๋ยวมังกรฟ้าให้น้องนนท์เล่นครับ
ได้เลยครับ
อ้าว เล่นเสร็จไปแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ้าว
เดี๋ยวน้องๆเขาเป็น
อ้าว
นี่โน้ต integration ไงพี่พี่โน้ตจะเป็น integration
integration อ่า อ่าไหนทีมงานตรวจสอบสิครับ
เอ้าผมบอกให้พี่ทำ integration mode
เองบอกเป็น
พี่
อ้าว
Beast Mode
บอกบีทโมสโด
บอก Beast Mode นี่เป็นพยานเออ
พี่
ผมก็บอกว่า integration
เลือก Beast
บีสบีส
ใช่ไปกอกลับดูได้ครับทุกคน
จริงปะเนี่ย
ทีมงานทีม
เออ
Beast Mode ดีกว่า
บีสโหมดไหม
เพราะว่า Beast Mode อ่ะมันจะดัดแปลงต่อจาก Warrior Mode
พี่ปายถามก่อนว่าจะให้เลือกโหมดอะไรแล้ว
เออ
แล้วแล้วทีมงานก็บอกให้เลือกเป็น Beast
Beast
เอาเหรอ
Mode
อ๋อแต่ปากอ้าไม่ได้
อืม
อืมไม่เหมือนตัวไง
มันกลายเป็นมือ
อันนี้อันนี้พี่ว่าน่าจะผิดยังไง insert ให้คุณผู้ชมดูด้วยฮะถูกต้องแค่ไหนเฮ้ยแต่ว่ามันสนุกตรงที่เรามาหาแบบจอยป๊อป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 ดีนะ
ใช
สนุก่ครับสนุก
ใช่มันมันคิดเยอะกว่าทีเล็กประมาณหนึ่งนะครับเพราะทีเล็กส่วนใหญ่สัดสัดส่วนมันแบบ
มันชัด
มันดูรู้นะเออ
มันเออมันชัดเจน
มันดูรู้ นี่แหละรักที่โตเต็มวัย
ไม่ใช่รักที่แปลกๆอ่ะ
เหินเหินห่างห่าง
อืม อื
อ่า
ม อืม
โอเคถูกต้องครับ
อ่าตรวจสอบนี่ครับน้องทรัพย์สินส่งเข้าประกวด อ่าจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า
เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งเขาเป็นนักลงเสียงโฆษณาอยู่หลายๆที่ครับแต่เขาไม่ยอมมาออกกล้องกับเราครับ
ใช่ฮะ ใช่ ชื่อดังด้วยนะ
สรุปโอเคหมดนะครับทีมงาน
โอเคครับ
อ่าไป integration mode
Yeah อะไร
แบบนี้ต้องแบบนี้
มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ย
เอออ่ะพี่รวมปีกให้แล้วเป็นปีกแล้วอันนะให้แล้ว
นี่
นี่
อ่า
อ่าอันนี้รวมเป็นขาเดียวแล้ว ถูกแล้ว
เราใช่ไหม
มันต้องยืนมันต้องยืนมันต้องแบบอย่างนี้อ่าขาลงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หางต้องลงอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เหรอ
อ๋อ
มันต้องกึ่งยืนใช่ไหมล่ะอ่ะลองเทียบดูลองเทียบดูอ่ะลององศาดูองศาอ่ะเห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะเอ้ย
อ๋อ เป๊ะเป๊ะ
ถูกไหมครับผมจะเหลือสองชิ้นนี้ หัวหัวมันอยู่ไหนตอนนี้
หัวอยู่นี่
อ๋อโอเค
จะเอาเป๊ะหรือไม่เป๊ะอะฮะ
อ่ะ
แล้วแต่ทีมงานเลยครับ
ถ้า posture ก็ไม่ถูกนะ
โอ้
ไม่ ไม่เอาโพสเอาชิ้นส่วนการประกอบถูกต้องไหมครับ
ไม่ถูกอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่มัน มันยังไม่ถูกต้อง
นี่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 เออ
อ๋อนี่เหรอ
อืมก็ยังไม่ถูกอะ
ใบได้ไหมคือ
ก็อยู่ใกล้ตัวนี่แหละ
อวัยวะ
อ่าจอยนั้นจอยนั้นเออ
อ่าตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า
เออเออเอาตรงทรงตัว
ก็ยังไม่ใช่
อะไรวะ
นี่ทำอะไรผิดพลาดวะ
น่าจะอยู่
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
คอจริงๆนะพี่เพราะผมเห็นว่ามันอยู่สูง
ไม่แต่คอมัน
แต่ว่าคอผิดใช่ไหม
ใช่ตอนแรกใส่คอไปอ่ะ
เขาบอกว่าคอผิด
แล้วก็บอกถ้าไม่นับ posture นะอันเนี้ยก็เกือบถูกแต่แค่ขาดอีกแค่ไม่กี่อย่างตอนแรกเราคุยตอนแรกที่แก้จุดนี้มาเป็นจุดประมาณตรงนี้เนาะ
อ่า
อันเนี้ยต้องไว้อย่างนี้ถูกแล้ว
อ่า
อ่า
ปีกเนี่ย ไว้ตรงนี้ถูกไหมจริงๆก็ไว้ตั้งแต่แรกก็ถูกแล้ว
อ่า
อ่ะ
ไว้แต่แรกเนี้ยก็ถูกแล้ว แก้ทำไมก็ไม่รู้
อ่ะงั้นเราก็ถูกเลย
แล้วก็
ถูกแล้ว
ไหว
ถูกแล้ว
ก็ถูกเลย
แล้วอ่ะอ่ะ
แล้วทำไมแต่แรกไม่ถูก
ตอนตอนแรกเรา
ต่อมาต่อมาคือสิ่งที่สงสัยก็คืออ้าวแล้วมันจะไปผิดตรงไหนก็นึกว่าก็แก้หมดแล้วไม่เห็นมีอะไรผิดเลยดูตรงนี้นะ
อ่า
นี่นะตรงนี้นะผิดตรงนี้นะ
ฮะ
ลืมปิดเหรอ
โอ้โห
มันเอ้ยมันมันมันมีจริงนะพี่
อย่าลืมนะฮะทุกคนตรงนี้สำคัญนะเพราะว่ามันเป็น แกนพลังงานนะก็ตรงกลางตรงนี้เขาเขียนไว้เลยนะว่าสำคัญมาก
อ่ะผมให้สองคนละเลงเลยเอามาผสมพันธุ์กัน
อ่ะตัว
โห
ที่มันยิ่งใหญ่
ยากมากเลยนะพี่
อ่า
ก็คือ
โน้ตโจทย์นี้
มังกรชุบแป้งทอด เป็นไงล่ะไม่คิดว่าจะเล่นมุกนี้ดิ
ไม่คิดเลยพี่วันก่อนคิดไปโทษ ที่เอากล่องกล่องปริศนามาด้วย
ได้เออ
อ่าแล้วเรามาดูกันว่าทั้งสองคนนะครับจะดีไซน์ ตัวละครทั้งคู่เนี่ยออกมาเป็นแบบไหนซึ่งมันเป็นลูกเล่นที่ไม่มีกับรุ่นที่ดัดดัดและเปลี่ยนร่างได้เป็นลูกเล่นเฉพาะของรุ่น
อ่า ใช่
Mix and Change นี่เลย
อ่าอันนี้ก็ตรงนี้อ่า <laughs> นี่อ่ะ
เสร็จแล้วครับ ทีมงานกับภาพผลงานศิลปะชิ้นนี้
นี่ อย่างนี้
โอ้เป็นไอ้นี่
แล้วเราก็
เออ เออ นี่คือ
นี่
Mix and Match ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ
อ่าอันนี้จากเอ่อผลงานจากเด็กชายอะไรครับเนี่ย
ผม
คือว่าดีไซน์ทุกอย่าง
เด็กชาย
อ่า
เนี่ยเราคิดมาอย่างดี
ใช่คุณดูนี่นะเราจะ
ใช่
นี่
present ดูคุณดูหน้า
อ่า present หน่อยครับ
คุณดูหน้าของเขามีหลายลูกตาเปล่าเอ๊ะมันมีตา
อืม
มีปากเราแบ่งช่องไว้อย่างเรียบร้อย
เออ
อืมแล้วแล้วตรงนี้คืออะไรฮะตรงนี้คืออะไรฮะ
นะครับ ไหนฮะตรงไหน
ตรงข้างบนสุดเนี่ยคืออะไรฮะ
อ๋อมันเป็นเหมือนอ่า
กระบังลมกันลม
อ่า
เผื่อว่าไหนฝนตกอ่ะแล้วขับหุ่นยนต์เนี้ยเข้าตาไงถ้ามีเนี้ย
ทรงผม อ่า
อืม
ไม่โดนหน้าแล้ว
แต่ความจริงมันมีรูปแบบมาจากทรงผม Legend ของของอ่าโยอิที่เป็น
อ่าใช่ ใช่ใช่
Legend ของโจสเกะนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่อ่า
ใช่
แล้วอันนี้มือนี่เขาใช้จับอะไรได้บ้างฮะ
มือไหนฮะ
มือสองข้างเนี่ยฮะ
มืออันนี้เป็นอ่าเป็นเหมือนเอาไว้
อ๋ออันนี้มือเหรอเนี่ย
ใช่อันนี้อันนี้จริงๆเป็นอวัยวะคือถ้าเราสังเกตเนี่ยตรงตรงตรงเบ้าอ่าตรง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 เอวเขาสะโพกเขาเนี่ยฮะจะมีกระดูกเชิงกรานงอกออกมานะครับคือเราทำไอชิ้นส่วนเนี้ยเราทำให้เห็นว่ากระดูกเชิงกรานที่งอกออกมามันวางของได้
อืม
อื
ใช่ครับ
นะฮะ เออมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรา
ม
ใช่
ออกแบบไว้แล้ว
ใช่
นะครับอ่าส่วนโล่เนี่ยเราให้เห็นว่าปากทีเล็กมันงับได้เวลาจะใช้งานเราก็หยิบโล่มาได้สบายนี่
ใช่
อืม
นะฮะอ่าส่วนตัวนี้จะเห็นว่าเรามีหน้าตัวละครอยู่เหตุผลก็คือเราจะได้มีคนไว้สอดส่องด้านหลังอ่า
ใช่ บางครั้งศัตรูอ่ะมาจากข้างหลังไง
อ่า
แต่หน้ามันมองลงนะ
ไม่ก็มาจากตรงนี้
ที่ อ่า
อ๋
มาจากตรงนี้
อ่า
อเผื่อเขามุดมา
ศัตรูตัวเล็กกว่าไง
เนี่ยมีมองฟ้าด้วยเนี่ย
อ่า จริงๆอ่าเรา
อ่า
เออ
เงยหน้าเงยหน้าขึ้นอันนึงแล้วก็ก้มอันนึงเราจะลอยไว้ไว้ไว้ตรวจสอบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
ศัตรูอ่านี่ฮะ
เนี่ย
ผลงานการออกแบบ
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรดีอ่า
หุ่นยนต์เท่จังเว้ย
สุดคูล หุ่นยนต์อัลติมาเล็กซอ
หุ่น โอ้ผมว่าหุ่นยนต์นี่น่าจะ
โดโกมิ
concept zero waste นะไม่เสียอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย
ครับอ่าก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ Mix and Change ของเล่นจากเรื่อง Super สิบ นะครับอ่า ก็ถ้าใครสนใจนะครับ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าโซนของเล่นนะครับ น่าจะมีตามห้างทั่วไปเลยนะครับผมส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวอันนั้นจะเป็นการ review ให้เห็นนะครับทีละ step ทีละ step นะครับไม่เหมือนอันนี้อันนี้มาลองเล่นกันนะครับอ่าโอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณน้องโน้ตนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องทรัพย์สินด้วยที่มาร่วมสนุกนะครับมั่วตัวไปกับเราพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผม